กิ๊กไปส่องมันบักเสือกูลูกกิ๊กกูอยากมันปีนลงนะ
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี
มันอยู่บ่อนนอนไปส่องเลยนะ
FC เบิร์ทุกท่านเด้อพบพ้อกับช่องนัตตี้สาวลาวเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศยามเช้าพี่น้อง ฝนตกอาหารเกิดพี่น้องจ๋า อันนี้คือปลาข่อพี่น้องได้มาใหม่ๆเลยโอ้ยมีแต่ผู้เบตาต้มเบตาต้มจำแจ่วพี่น้องไปแล้ว <laughs> จะต้มจำแจ่วเลยจ้าอันนี้เอาฮักกะยามมาใหม่ๆนะพี่น้องเนาะผลพยายามตอนยามโต่งพอเนยเนาะ
สิเป็นปลาเค็งหน้าพี่น้องปลา บ้านเราเอิ้นปลาเค็งเนาะบ้านฝั่งไทยจะเอิ้นปลาหมอ
ปลาเค็งหน้าเลย แมนแมน
กับปลาดุกอู้ปลาดุกนี่บอกปลาดุกก็มี กบพ่อ
นี่ก็สิเป็นปลาซิวยังบ่ได้เลือกพี่น้อง สามบักใหญ่เลย
ลายลายพี่น้อง มานพี่น้องในเห็ดปิ๊บ บ้านเราเอิ้นตรงเนาะ
อันนี้ออกมาแต่ตู้พี่น้องจักแม่นพี่สัง ทึงกระดูกกระดิกทึงปลาตาย <laughs> ปลาทูเนาะนี่ มีแต่ปลาปลาเลยเหมือนนี่ ปลา
น้อยนี่ก็เห็ดปลาแดกมาเลยเนาะไอ้เนาะ
ทอแม่เนย เออปลาตายเห็ดปลาแดกเลย
น้องมันเห็ดปลาแดกมาเลยพี่น้อง
เห็ดปลาแดกหรือว่าปลาละเนาะพี่น้องเนาะ
แซ่ไว้มันก็ บ่ได้กินดอกมันแบบมันลายมือแล้วมันก็บ่แซ่บนะ เห็ดปลาแดกไว้กิน ดีกว่า
อยู่ครัวใหม่เฮาพี่น้อง บัดเฮ็ดครัวต่อออกมาทางซ้ายจะได้หามไปเป็นไหวผู้แล <laughs> ดีได้พี่น้องแบบว่าอันฝนบ่ตกหรือว่าเฮาอยากใส่ น้ำประมาณนั้นชั่วโมงปลาย2 ชั่วโมงก็เริ่มแห้งๆเลยอันนี้ใส่น้ำแถมฝนตกแห้งพี่น้อง ฝนตกแห้งแห้ง
ทำ อุ้มมานะปลา
แม่น้องอันนี้กำลังแยกปลาเนาะพี่น้องเนาะ
แยกปลาพี่น้อง
แยกปลาออก
โอ้บ่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
กิกกี้กำลังจะไปโรงหำโรงเรียน
ปลาดุกเขาเจ้ายังบ่แดน สบายดีเด้อพี่น้อง ปลาดุก
ส่วนเฮากับเขาคั่วตั้งแต่เช้าพุ่นเลยพี่น้อง
ร้อยปลาดุกอัน
สบายดีเด้อพี่น้อง
เขายังบ่ฮักเงี่ยงเลยกี้
มันใช้ละมีดซะได้เลย
เอามันนั่นเอาแนวอะไรมาให้แม่เคี้ยวดู จับมาใส่นี่อย่าเห็ดนะลูกอย่าเห็ดนะ
กิกกี้มันปักเจ็บนะกิกกี้
บ่เห็ดบ่เห็ดกี้บ่เห็ด
ล้างปลา
ต้นพันธุ์แต่ข่าวบ่ไปนะกับเกลือเนาะกับแจวโอเค เออ ไปซองมือแน่ตื่นแล้วยันมันกิ่งตกอัน นะ กับกะโหลเละอยู่
แล้วจะเอาบ่ปีกปลาเรือบ่เอาแล้ว
ไม่เอา นี่หรอไปเลย
ไปเมียนแหละบ่
ไปแล้ว
ไปไปคอยไปคอยมาเด้ออย่าขี่ไว้แล้วเด้อรถนะเด้อ
ไปประมาณนั้นร้อย เย็นเก่งๆเด้อ เสือขาวนี่ไม่เคี้ยวบอกว่าคือบอกแก่จะทงมาไปทางลงวะ
ผมอยู่ตรงนะ หรือว่า
เขาจะคั่วปลาต้มป่นพี่น้องเอ้ย ตายแหละ
อันนี้ก็ไปเฮ็ดปลาแดกเนาะปลายามเนาะฝนตกก็พอได้เฮ็ดปลาแดกปลาย่านมันยังก็เอิ้น
เป็นหยัง
ย่านอันนั้น ย่านอัน ปักปลาคอนะพี่น้อง
บ่แบบว่าได้ยินเขาเจ้าว่าปลาดุกปลาขอบอันค้างใส่กันเลยแบบว่า เหี่ยวปลานะพี่น้อง มันสิมีเหี่ยวกันมันสิตายค่ะ
แม่น
ก็มีเบิดหั้นแล้ว สิ่งใดที่มีชีวิตมันก็มีเบิดหั้นแหละ
แม่น
แม่ป้ามีเหี่ยวอยู่แม่
เขาเอิ้นนั่น ยังมันนี่ยังบ่ได้ฮักเงี่ยงว่าเงี่ยงมันปักกัน
มีเบิด
เจ้าอาบได้
สิ่งใดที่มีชีวิตที่แบบมันบ่มีขี้มีเหี่ยวมีเบิด
ว่า
ว่ามันได้สิกินได้จ้ะ
อันนี้นำ
กินน้ำกินหยังเนาะกินอาหาร
ล่างก็คือ
พี่น้องฝนตกเนาะพี่น้องอาหารเกิดพี่น้องเอ้ย
ใส่ทั้งปลาทั้งหอย
ฤดูนี่เนาะฤดูอันดำนาแล้วเนาะก็สิเฮ็ดต้อนเฮ็ดโต่งหรือว่าเฮ็ดอันหยังก็ เพิ่นเอิ้นว่าหยังก็
จิบ
ยิบเนาะ
อยู่ใช่เชิญหน่อยนอนในบ่อนนะ แล้วสิเฮ็ดแจ่วจะเอาไปเลยว่าต้น โอเค
เป็นได้ยังยามได้อยู่บ่
นั่นอยู่ มากอยู่
แม่นแม่น เด้อพี่น้องเอ้ย
เป่าอยู่หั่นแหละ
อืม
เบิ่งกล้องมาดู
มา
เมื่อเฮ็ดแจ่ว
เฮ็ดแจ่วห่อแจ่วไปกินแล้วกินอยู่ตอนอยู่ตรงอยู่ตรงอยู่วางได้น่ะ
ลุ่ม
อยู่ลุ่มทางไหน
ท้ายเขาลดลงไปนะ
โอ้ทางลุ่มผู้บ่
ไปลงจากทางไปไปตามทางแล้วพูดขามพูดแล้วจัง
ทางท้ายลดเขาลดลงไป
มันไล่ไปตามทางเลย
ไปได้วัดไปทางโซนมันเขาลงไปนี่
ไปทางไฟทะลุนก็ ลอดหัวเราไปกับ
บ่บ่บ่เคยไปบ่ยันรู้จักยันขามไปบ่ถึง
มันลุยลุยน้ำเลยมานี่
อืม ลอยน้ำนี่ มันขึ้นน้ำลัดทางพี่น้องไอ้ไฟนะถ้าไปน้ำเพียงเอว
ไปทางไฟทะลุแห่งใกล้ต้น
พอสิกลับมานะน้ำท่วมที่หมดเลยน้ำล้นห้วยแล้ว น้ำล้นเขาให้น้าล้นหัว
ไปแต่มาคืนเลยเนี่ยกดมาต้น
น้ำแต่เก่ง ไปแต่ขึ้นก็ยุ่งเผาเลยแล้ว
โทรมาหาลูกนะลุงโลว่า พอว่าบ่เห็นแต่มาคืนนะพออีเนยไหนพอเอาปลาขึ้นมาเลยเลยหากันบ่เห็นว่าสั่นห้วย ไปทางไหนวะ น้องเสือไปหาหล่อน้ำมันแล้วไปทางไหนวะพี่น้องก็เลาะไปว่ะ ว่าแต่ปลาแซ่บๆ
ฟองบางแน
ตอนนี้ก็แม่ใหญ่จื่นเพิ่นกะ
่
มาเลือกปลาซิวซอยเนาะพี่น้องเนาะ
จะโศกเสกๆอยู่ดอกหางมาเลือกอยากเลือก สบายดีพี่น้อง
เลือกปลาซิวซอยพี่น้องเอ้ยออกกำลังกายยามเช้า
จังหน่อยกลับ
เออกบก็ตัว
จะ
นอน
ใหญ่เนาะ
หน่อยก็ไปนอนพักได้อแม่เด้ออย่านั่งหึง
กบ กบก็งามเนาะกบเนาะ
แม่น
เบิ่งหาสิเลือกปลาซิวซอยคุณแม่
เลือกปลาซิว
สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อ
อ้าวแม่ใหญ่จื่นสบายดีหลายเถื่อเลยได้
โอ้ยแม่ใหญ่จืดครับ หัวใจจำบ่ได้
ดูแม่
เดี๋ยวสิไปพลิกปิ้งปลาก่อนเด้
ปูให้แม่ใหญ่เลยเด้อเนี่ย
อ
ฝนตกแห้งแห้งพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่นะฟ้าบึ้มบึ้มบึ้ม อันน่ะปลุกพอไอคิวตั้งแต่ฝนตกแต่อีดแล้วไปเยี่ยงกบ ได้กบสี่โต โอ้ย
คือบ่ได้
จ้า มันก็เลย ไปพ่อพอเนยอยู่เดินคือกันอีก พอเนยอยู่เดินก็ส่วนก็ลงไปเห็ดตุ่มยามตุ่มอันนี้ก็ซอดแจ้งอย่างไรมา เฮ็ดยังไงลงจังหันมาสิ8 โมง
โอ้ยเห็ดเรียบร้อยแล้วปิ้งปลาน่ะ ปิ้งปลาสดๆเลยลงจังหันก็ได้ ปลาซิวน้ำมันเนาะแม่เนาะ บ่ได้เลือกปลาซิวแบบนี้ปีกายเนี่ยบ่ได้เลือกปีกายนี่เนาะ
พอเลือกถึงโดนแล้วเนาะตัวจืดจำได้อยู่ที่ที่เขาไปกินกับข้าวเจ้าใหญ่เลือกปลาซิวแถวขางนั่น
โอ้ยแม่นม่วนได้
ขางหวย
ยามนี้นะพี่น้องเอ้ย ฝนตกนั่นแต่กินปูกินปลาเลยยามนี้คันเห็ดตอนเห็ดหลี
เก่งกัน
ค้างไว้แถวเพื่อนนะตุบต่ำตุบต่ำ
แต่ละปีตะกี้เนาะ
แม่น ฝนตกอาหารเกิด
จักแม่เราก็เอาคน
พี่น้อง นี่ปิ้งปลาพี่น้องเอ้ย กำลังปิ้งปลา สดๆใหม่ๆเลยปลาเข็งแล้วก็ปลาขาวนะพี่น้องเนาะ หางไหม <laughs> อันนี้คือปิ้งปลาขอตอนนี้ แซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้ยอาหารเช้า กำลังแดงจำขอมเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องอาหารเช้ามื้อนี้เนาะปิ้งปลาพี่น้องเอ้ย ปิ้งปลาแจ่วก็สองถ้วย <laughs> แล้วก็ต้ม ปลาพี่น้องต้มสุมเนาะแซ่บๆนำกันเลยพี่น้องเด้อ ส่วนปลาก็เลือกเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ เอาเลยเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัตตี้สาวลาวเด้อพี่น้องเด้อพบกันคลิปต่อไปเมิดฝนมาแล้วพี่น้องทุกสายสิได้ยามตรงเบิดมือเลยแหละมือนี้เนาะ สบายดี